สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พามาเก็บดอกสโนนะครับ ป่าหลังโรงงานนะครับผมป่าหลังโรงงาน ดอกสโนเยอะแยะเลยนะครับผม เราไปเก็บดอกสโนกันไปทอดใส่ไข่กันนะครับผมทอดใส่ไข่นะครับผมดอกสโนเราไปเก็บกันเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ พามาเก็บดอกสโนครับผม เก็บดอกสโนนะครับ ไปทอดใส่ไข่นะครับผม มีต้นสโหนที่ไต้หวันเยอะนะครับผม ต้นสโหนไต้หวันเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เก็บไปทอดใส่ไข่นิดนึงนะครับผม พอดีมา ข้างๆนะครับ โรงงานนะครับหลังโรงงานจะมีต้นสโหนเยอะแยะเลยนะครับ นี่ก็มาเก็บดอกสโหนนะครับ ดอกสโหนดอกสโหนนะครับ เราไปทอดใส่ไข่นะครับผม เราไปทอดใส่ไข่นะครับ สีเหลืองๆนะครับดอกสโหน ผมเคยซื้อเม็ดมันไปปลูกบ้านเรานะครับไปหว่านบ้านเรานะครับต้นสโหนนี่ที่มันเยอะก็เพราะว่าเขา ไปหว่านในนาข้าวนะครับหว่านในนาข้าวแล้วก็ไถพอมันเกิดขึ้นมาเยอะๆเขาก็ไปไถกลบนะครับเขาไปไถกลบเป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ยสด ปุ๋ยสดนะครับ มันก็เลยแพร่พันธุ์เยอะนะครับ เพราะว่ามันมีเม็ดร่วงนะครับเม็ดร่วงมันก็ไป หล่นก็เกิดตามสวนตามที่ว่างๆเยอะแยะเลยครับต้นสโนนะ ครับ วันนี้เห็นก็เลย เก็บดอกมันนะครับเก็บดอกสโนนะครับผม เยอะแยะเลยนะครับเยอะแยะเลย เก็บดอกสโน ไปทอดใส่ไข่นะครับผมไปทอดใส่ไข่ นะครับผม เพราะวันหยุดนะครับวันนี้วันหยุดพอดีมาเจอดอกสโหนนะครับ ก็เลยเก็บดอกสโหนนิดนึงนะครับผม ดอกสโหนไปทอดใส่ไข่นะครับ ก็วันหยุดของคนงาน ที่มาทำงานไต้หวันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมไม่รู้จะไปไหนนะครับเราไม่สรรหาที่จะไปเที่ยวเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวนะครับ คนที่สรรหาไปเที่ยวก็จะได้ไปเที่ยวนะครับ ประมาณนี้นะครับผม สโหนเยอะแยะเลยนะครับสโหนเยอะแยะเลยนะครับเหลืองอลามเลยนะครับผม ไปทอดใส่ไข่นิดนึง นะครับ หรือว่ามันจะแซ่บไหมนะครับ เพราะได้ยินเพื่อนๆหลายคนบอกว่าดอกสโหนกินได้นะครับกินได้ทอดใส่ไข่นะครับ ทอดใส่ไข่ทีนี้ผมก็มาเจอพอดีก็เลย เก็บนิดนึงนะครับ เก็บนิดนึงเพื่อจะไปทอดใส่ไข่ กินกันนะครับผม อาจจะเป็นสมุนไพรนะครับ เราก็ไม่ได้ศึกษานะครับ แต่มันก็คงกินได้นะ ถ้ากินไม่ได้เพื่อนๆก็คงไม่บอกนะครับผม กินไม่ได้ก็คงไม่บอก นะครับ เหงื่อ วันนี้อากาศร้อนนะครับ อบอ้าว มีลมอยู่ครับ แต่ว่าอากาศร้อน เยอะแยะเลยนะครับ ดอกสโหนต้นสโหนเยอะแยะเลย นะครับพาเพื่อนๆมาเลาะ เก็บดอกสโหนนะครับ เป็นพื้นที่เก่าว่างๆนี่ก็ขึ้นต้นสโหนขึ้นหญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับ จะมาเก็บไปทอดใส่ไข่กันนะครับผม ไม่มีที่ไปนะครับ ไม่มีที่ไปเที่ยววันหยุด มาเจออย่างนี้เราก็เก็บไปก่อนนะครับผม เปลี่ยนเป็นผัก <laughs> ทอดใส่ไข่เปลี่ยนเป็นผักนะครับผม พาเพื่อนๆมาเก็บดอกสโหนกันนะครับเยอะแยะเลยนะครับ เหลืองอลามเยอะแยะเลย นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยกินหรือเปล่านะครับ ผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่กินดอกสโหนครั้งแรกนะครับ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ ไม่มีไม้กันสั่นนะครับผม ไม่มีไม้กันสั่นนะครับ ก็ถ่ายวิดีโอแบบ real time เลยนะครับผมแบบ real time เลย ไม่มีการตัดต่อเลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อเลยนะครับผม เยอะนะครับ เยอะมากๆเลยสโหนเยอะมากๆเลยนะครับ เยอะเยอะมากๆเหลืองอลางเต็มไปหมดเลยนะครับ เต็มไปหมดเลย ดอกสโหนดอกสโหน นี่ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่มาเก็บ ไม่เคยกินนะเขาถามเพื่อนๆบอกว่ามันกินได้อยู่มันกินได้อยู่ ก็เลยลองดูนะว่ามันกินได้ไหม คงไม่ตายนะครับ เพราะว่าเห็นตั๊กแตนมันยังกินใบมันได้เลยนะครับ มาไต่ตั๊กแตนยังกินใบได้นะครับ วันนี้เราก็มาเก็บดอกสโหนกัน ครับผม โอเคพอแล้วนะครับ ได้พอสมควรแล้ว ทอดใส่ไข่ลองชิมดูก่อนนะครับ ลองชิมดูสักครั้งหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เหลืองอลามเต็มเลยนะครับผม เหลืองอลามเต็มเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับตัวนี้ มีทั้งหญ้ามีทั้งต้นสโหนเต็มไปหมดเลยนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ข้างหลังโรงงาน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมขอบคุณมากๆที่ให้การรับชมครับ สวัสดีครับผมขอบคุณครับ